เอาครับเทศบาลเมืองชุมพรครับ
ได้ช่วยด้วย
พุ่งเข้ามาที่เบอร์15ยังไงครับโดนเคลียร์ทิ้งเลยทางราชพลครับเทศบาลยังดักไปได้ครับ
เก้าบอล
ที่เบอร์ 4นี่นะครับตัว
นิ่งๆ
basic เลยครับ ตัว basic ครับ
แยงไว้แยงไว้แยงไว้ได้ดิ
ยังไงมองซ้ายมองขวาไม่มีใครเอาแล้วโดนสวนแล้วก็ทางด้าน
ไปไปเอาเลยไป ไป
ราชพลสวนเข้ามาแล้วก็จิ้มไปข้างหน้าแล้วก็ติด เซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับเอาแล้วครับจิ้มมาอีกครั้งแล้วก็
ไปเดินดิ โอเล่
หลุดออก
เอาไว้เอาไว้
หลังไปครับ
ได้ปักกลางเลยปัก พี่เบลเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาดิ ไม่ต้องรับขนาดนั้นเดินขึ้นมาดิ มันห่างไปไง โอเล่นิ่งๆ นายเก็บเลี้ยงมาหน้าเลย
เอาครับมาดูสนามกันต่อครับเทศบาลเมืองชุมพรได้รุกตะกลับขวาครับ14ยังไงยังไงยังมองเพื่อนเบอร์4ใส่ไม่ใส่ครับ แล้วก็แม่
นายไหวไหมลูก
โดนสกัดออกมาได้ครับทางด้านรัตพงศ์ได้สวนแล้วครับแล้วก็จ่ายมาด้านหน้าครับพาไปเองแล้วครับ ได้หรือไม่ได้แล้วก็จิ้มทิ้งกันที่เบอร์7ครับแม่เซนเตอร์แบ็กตัวท้ายแม่เซนเตอร์แบ็กที่ตัว ยืนดีนะครับนั่นไงครับแม่ ของทางด้านเทศบาลเมืองชุมพรครับเบอร์7นี่นะครับ เอาละครับได้สวนมาครับเทศบาลแล้วก็โดนจิ้มทิ้งกันด้านรัตพงศ์ครับรัตพงศ์ลงไปที่เบอร์4เบอร์4พาไปแล้วครับพาไปแล้วครับแล้วก็โดนจิ้ม เบอร์7
ได้ดิ
บอลก็ยังคลุกคลิกคลุกคลิกครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ช่วงครึ่งหลังครับก็ยังเป็นทางด้านเทศบาลเมืองชุมพรขึ้นนำอยู่2-0ครับ
ได้ดิต้นแบบ โอเล่ไป
รัตพงศ์กับดักได้ครับ
ไปต้นกัน
สวนได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้โดนจิ้มทิ้งเอาแล้วครับโดนเคลียร์ทิ้งอีกครั้งนึง
ไปไป ช่วยกันดิต้นแบบ
เอาแล้วตอนนี้ผมได้อีกครั้งนะครับแล้วก็จิ้มออกมาติดเบอร์7ครับเคลียร์ทิ้งออกไปครับ
กลางหายแล้ววิ่งดินาย
เทศบาลเมืองชุมพรกลับไปครั้งนะครับที่เบอร์14 14ได้หรือไม่ได้ ยังเป็นการคล้องบอลทางด้านเทศบาลเมืองชุมพรครับที่เบอร์4เบอร์4จิ้มมาด้านหน้าครับไปกันนะครับเทศบาลเมืองชุมพรไปแล้วก็ตะกลับซ้ายกลับซ้ายยังไงยัดเข้ามาด้านในครับแล้วก็
ลง
เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
แรงแรง
เอาแล้วครับ ยกยาวๆขึ้นมาครับเก็บได้หรือไม่ได้ครับมาติดเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับแล้วก็จิ้มทิ้งเอาไว้มา
ไป ไปต้นแบบ ช่วยดินาย เดินขึ้นมาโอเล่
ก็ยืนดีนะครับเซนเตอร์แบ็กเบอร์7 นี่ครับ
ยืนแลทำไมอ่ะ
ตัวนี้เดียวครับแต่ว่า เซนบอลก็ดีนะครับเอาละครับเทศบาลมาตะกาขวาครับที่เบอร์8ยังไงครับยังไม่ใส่ยังไม่ยัดแล้วก็ยัดใส่ขวา หลุดออก หลังไปครับ เป็นลูกต้องในตะเกียบประตูทางด้าน
รับบอลก่อนนาย โอเล่รับบอลกันก่อนดิ นู่นบอล
รัตพงศ์ครับ เล่นสั้นๆที่เบอร์17ครับตะกับซ้าย มาไม่ผ่านทางด้านเทศบาลเมืองชุมพรจิ้มทิ้งเข้าไปครับ เป็นทุ่มของทางด้านเทศบาล รัตพงศ์ครับแล้วกับซ้ายที่เบอร์ 17 ครับ มองซ้ายมองขวายังไงครับทุ่มทุ่ม ทุ่มออกไปเองครับ เอาครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้าน เทศบาลเมืองชุมพรครับ ได้ทุ่มบริเวณเส้นกรอบขวาครับ มองซ้ายมองขวาแล้วก็ โดนจิ้มทิ้งเข้าไปครับ เป็นลูกเริ่มจากเขตประตูขึ้นมาใหม่ครับทางด้านรัตพงศ์ครับ แล้วก็สำหรับคู่ต่อไปครับ
เอา
ทางด้าน รัตพงศ์บีเจอสวีเอใช่ไหมครับ โอเคครับ รัตพงศ์จะทวงคืนได้หรือไม่ได้ครับโดนตัดไปแล้วครับทางเทศบาลชุมพรยังไงยังไงยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ เทศบาลซ้ายขวายังอยู่ครับผู้รักษาตัวรับไว้ได้ครับเอาละครับแล้วก็โยกยาวๆขึ้นมาเอาละครับเก็บได้หรือไม่ได้ แม่เซนเตอร์แบ็กตัวท้ายนี่แม่ยืนนิ่งเลยครับ โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ไปข้างโคเลยครับ